โอ้โหวันนี้ ได้เห็นพระจันทร์นะครั้งแรกในรอบ หลายๆวันนะ ก็ย่างเข้าสู่หน้าหนาวฟ้าก็เริ่ม โปร่งแล้วนะได้มองเห็นพระจันทร์กันแบบ ชัดๆนะ วันนี้ก็ ยามค่ำคืนนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดู ไม้สวยๆกันนะ ดูดอกไม้ยามค่ำคืนนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ยามค่ำคืนก็ดอกไม้สวยๆสีขาวๆนี่ก็คือ ดอกพุธพิชยานะ ก็เป็นตระกูลดอกพุธที่ไม่หอมนะฮะไม่หอม นี่ สวยงามมากๆเลยฮะเนี่ย สีขาวบริสุทธิ์สวย ตามด้วยดอกสวยๆของ พุทธสุภโชคนะอันนี้ก็ไม่หอมเหมือนกัน นะโอ้โหเนี่ย ปีนี้ก็ถือว่าดอกออกเยอะมากๆเลย นะช่วงหน้าหนาวก็ เนี่ย สวยมากๆเลย วันนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ สำหรับคนที่ ชอบธรรมชาติสวยๆดอกไม้สวยๆ ยามค่ำคืนวันนี้เดือนหงายนะมีดอกไม้มาให้ชมกัน สวยๆฮะ สำหรับค่ำคืนนี้ดอกไม้สีขาวๆก็เก็บมาฝากกันนะ สุดท้ายก็ด้วยดอก สีขาวๆเช่นกันฮะก็คือดอกพวงแก้ว หรือว่ามังกรคาบแก้ว เห็นไหมความสวยงามของดอกไม้ที่อยู่ในสวนของเรา นะ ก็แบ่งปันกันฮะนะ ใครที่ไม่มีดอกไม้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันนะฮะดอกสวยๆ นี่คือดอกพวงแก้วนะหรือว่ามังกรคาบแก้วนะที่เรียกมังกรคาบแก้วเพราะดอกเขาสีขาวๆเห็นไหมสีขาวๆแต่ว่า มีสีแดงๆอยู่ตรงเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนมังกรคาบแก้ว นะเขาเลยเรียกว่ามังกรคาบแก้วครับผม เนี่ยช่วงนี้ออกดอกสวยๆกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝาก กันเพียงเท่านี้ครับผมดอกไม้สวยๆที่มีสีขาวกันนะกับค่ำคืน วัน จันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผมสวัสดีครับ